ณคฤหาสน์ของท่านหุ่นสองพ่อลูก งูเกียงกองพันผสมปลาหมึกจากนรกโลกัน ท่านเสนา ครับกับผมว้ายตายแล้วตัวอะไรเนี่ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ยนี่น่ากลัวจัง ระวังปากของท่านนะจะโดนตบปากนะ ครับท่านหุ่นแค่นี้ผมก็กลัวจนหนาวขี้จะแตกแล้ว เออที่เราสั่งไปเอาไข่ไป แจกชาวบ้านแจกทหารของเราให้มีพละกำลังอะแจกไปหรือยังแจกหมดหรือยัง แจกแล้วครับท่าน ท่านท่านหุ่นแจกแจกได้กันทั่วหน้าเลยครับผม เออดีแล้วล่ะแหม แอร์ร้อนจังเลยนะเปิดแอร์ให้เย็นๆหน่อย ท่านพ่อครับพิซซ่าที่สั่งได้แล้ว เออดีมาก <laughs> ทั้งเหล้าทั้งเบียร์ทั้งไวน์เลยชีวิตฉันหมูเห็ดปีกไก่สบายจังเลย เอาท่านหุ่นนี่สบายจังเลยนะครับสั่งการทางมือถือ เออทำงานไป ไปจัดการให้เรียบร้อยเลยนะเอาให้ราบคาบเลยนะ ครับท่านหุ่น <laughs>